เมื่อสักสองสามอาทิตย์ก่อนคุณอรวีก็มีโอกาสได้เดินทางกลับไปที่ย่างกุ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ไปพูดคุยกับคนที่รู้จักกับเพื่อนทั้งหลายที่เป็นนักธุรกิจด้วยกันนะครับ ก็คงจะมีอะไรใหม่ล่าสุดมาเล่าให้เราฟังนะครับ
ครับ
ว่าชีวิตของคนเมียนมาทุกวันนี้เป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับคุณ
อรวีสวัสดีครับ
อรวีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มากไม่มีคนเลย
โอเคครับขอบคุณครับที่มาร่วมรายการ คุณอรวีไปที่ย่างกุ้งใช่ไหมครับ เมื่อสักสามสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้บรรยากาศจริง ๆ ตอนที่ไปสัมผัสณเวลานั้นเป็นยังไงบ้างมันมันแต่มันมันบรรยากาศมันกลับคืนสู่สภาพปกติมากน้อยแค่ไหนแล้วครับ
สภาพปกตินะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างต่างจากคำว่าปกติค่อนข้างมากนะคะอย่างแค่การ
อืม
การจะเข้าไปนี่ก็ยากแล้วนะคะ อย่างคนพม่าเข้าไทยเนี่ยไม่ต้องใช้วีซ่า แต่คนไทยตอนนี้จะเดินทางเข้าพม่าหรือชาติอื่นๆก็ยังต้องเอ่อต้องใช้วีซ่า และแถมยังต้องซื้อประกันการเดินทางด้วยนะคะ คือเขาบังคับซื้อเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ทำให้การเข้า การเข้าพม่าตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่ายุ่งยากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าเขาทางรัฐบาลพม่ารัฐบาลทหารพม่าเนี่ยมีความพยายามที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยว
อืม
แต่พอมีการทำวีซ่าขึ้นมา แล้วก็บวกกับสถานการณ์ภายในที่ยังไม่ได้สงบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นักท่องเที่ยวก็หลายๆคนก็ยังไม่ได้สมัครใจที่จะเดินทางเข้าไปนัก
อืม
ไปถึงที่สนามบินนะคะ เรียกได้ว่า ภาพของสนามบินที่แบบแออัดไปด้วยผู้คนคอยมาส่งคอยมารับอะไรอย่างเงี้ยหายไปเลยค่ะเงียบมากนะคะ แล้วก็
อืม
ร้านภายในนะคะ อย่างเช่นดิวตี้ฟรีข้างในนะคะ ก็คือปิดหมดเลยนะคะ ร้าน ร้านขายซิมโทรศัพท์มือถือก็ปิดหมดเลยนะคะ เหลือแค่บูธให้แลกเงินไม่กี่บูธเท่านั้นนะคะ แล้วก็ค่าเงินตอนนี้อย่างที่คุณเทพชัยได้กล่าวไปนะคะ ค่าเงินตอนนี้ก็คือผันผวนมากเรทธนาคารกลางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย แต่ว่าแลกข้างนอกประมาณอยู่ที่ สองพันสองร้อย ถึง สองพันสามร้อย แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็คือค่าเงินจะอ่อนลงเรื่อยๆนะคะ เรียกได้ว่า เอ่อต่างต่างกันอย่างสิ้นเชิงตั้งแต่ช่วงก่อนช่วงรัฐบาลประชาธิปไตยจนถึงปัจจุบันนะคะ ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ แล้วก็ ประชาชนนะคะในเมืองเนี่ย รถติดน้อยลงใช่ค่ะ แต่ว่าประชาชนนะคะก็คือเรียกได้ว่า คือใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ความกลัวเอ่อออกเขาก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ตามปกติใช่ แต่ว่าก็คือเหมือนเขาก็จะมีความแบบไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนรังสีของความสุขเหมือนเหมือนมันมีเหมือนเมื่อก่อนนะคะ แล้วก็เหมือนทุกคนก็หลายๆคนเนี่ยเท่าที่ไปได้คุยมานะคะ ก็คือ ตกงานไม่มีงานทำโดยเฉพาะในในเอ่อในฝั่งของท่องเที่ยวต่างๆนะคะ หรือว่าคนที่เคยทำงานในโรงงานก็ ตกงานนะคะเพราะว่านักธุรกิจชาวต่างชาติเนี่ยถอดออกไปนะคะเรียกได้ว่าคือคนคนประชาชนที่ที่ที่ลำบากอยู่แล้วก็ยิ่งลำบากขึ้นไปอีกขอข้าวของเครื่องใช้อย่าลืมว่าเมียนมาเป็นประเทศที่ไม่สามารถผลิตอะไรได้เองมากเท่าไหร่นักนะคะก็ต้องพึ่งพาจากการนำเข้าไปส่วนมากทำให้ของทุกอย่างภายในภายในเมียนมาเนี่ยก็ราคาขึ้นอย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะคะก็คือเรื่องของซิมการ์ดเมื่อก่อนนะคะซิมการ์ดเวลาตั้งแต่สมัยตอนนั้นนะคะก่อนโควิดก่อนรัฐประหารซิมการ์ดราคา หนึ่งพันห้าร้อย จาโดยประมาณยี่สิบกว่าบาท ยี่สิบถึงสามสิบบาท
อืมครับ
ตอนนี้ราคาพุ่งสูงขึ้นไปที่สามร้อยกว่าบาท
อืม
สามร้อยสามสิบถึงสามร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ซึ่งคือซึ่งตัวตัวดิฉันเองเนี่ยก็พยายามไปตามถามนะคะว่ายังมีอยู่ไหมซิมการ์ด หนึ่งพันห้าร้อย จานบอกเขาบอกว่าไม่มีแล้ว
อืม
ค่าอินเทอร์เน็ตก็สูงขึ้น
ครับ
แล้วก็การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือไม่ได้ทำได้เหมือนฟรีเหมือนเมื่อก่อนนะคะก็ต้องเอ่อเรียกได้ว่าต้องโหลด วี พี เอ็น เพราะมีการบล็อก Facebook บล็อก Messenger บล็อก ไอ จี อยู่นะคะต้องโหลด วี พี เอ็น เพื่อจะใช้งานค่าอินเทอร์เน็ตสูงขึ้นทำให้ค่าใช้จ่ายของคนก็สูงขึ้นนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือเงินสดหายากมาก
อ่าครับ
หายากถึงขนาดว่าทีมงานของนัตตี้เองเนี่ยนะคะก็ก็ถึงบอกว่าเฮ้ยคุณดู you you จ่ายจ่ายเดี๋ยว I จ่ายให้นะ I I จ่ายเป็นผ่านแบงค์ให้แล้วเดี๋ยว you เอาเงินสดมาให้ I หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
ครับ
I ไม่อยากไปต่อคิว
อืม
ในการที่จะเบิกถอนเงินสดข้อจำกัดในการเบิกถอนเงินสดก็ยังคงมีอยู่จะต้องไปจ้าง จ้างการต่อจ้างคนต่อคิวแล้วต้องเสียค่านายหน้าเพื่อจะเอาเงินสดออกมาค่ะซึ่งเรียกได้ว่าก็คือเป็นความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเลยจากจากช่วงก่อนโควิดก่อนรัฐประหารที่ผ่านมาค่ะ
อืม ครับ และบรรยากาศบนท้องถนนเป็นยังไงครับมันยังมีภาพของการประท้วงหรืออารยะขัดขืนกันอยู่ไหมครับ
อย่างคือการประท้วงของเอ่ออารยะขัดขืนเนี่ยคือเขาก็จะไม่ได้ทำเหมือนแบบเหมือนเป็นทุกวันหรือขนาดนั้นแต่ว่าจะเป็นการโจมตีเอ่อเรียกว่าเป็นจุดๆไปนะคะก็คือเขาเหมือนจะล็อกเป้าล็อก target แล้วก็จะมีถามว่ายังมีระเบิดอยู่ไหมก็ยังมีเหตุการณ์ระเบิดอยู่อยู่เรื่อยๆซึ่งแต่ซึ่งความยากของสถานการณ์ตอนนี้ก็คือเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหน เวลาไหนแล้วก็ที่ไหน เนี่ยแหละค่ะคือความยาก
อืม
คือยังมีเหตุการณ์ระเบิดอยู่อยู่เนืองๆคืนนึงอาจจะมีระเบิดสักเอ่อสักห้าหกที่ก็มีเหมือนกันยังมีเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะก็มีรายงานของระเบิดเกิดขึ้นอย่างแม้ที่แบบเอ่อแถวบ้านของทีมงานดิฉันเองอะนะคะที่ที่อยู่ที่ย่างกุ้งเนี่ยก็มีรายงานบอกว่าน้องก็แจ้งมาว่าเอ้ยพี่มีเสียงระเบิดนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคือเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างไรตอนไหนได้บ้างนะคะส่วนการประท้วงแบบแฟลชม็อบก็ยังมีอยู่แต่ก็คือจะเป็นแบบเหมือนประมาณรายรายอาทิตย์นะคะในในย่างกุ้งอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นรายอาทิตย์แต่ว่าเราก็จะไม่รู้เลยว่าเขาจะมากันตอนไหนหรืออย่างไรนะคะซึ่งเป็นอะไรที่คาดเดาได้ยากดังนั้นเนี่ยก็คือจะจะบอกทุกคนนะที่แบบที่ก็จำเป็นจะต้องเดินทางเข้าไปตอนนี้ก็คือต้องเอ่อคอยหาข้อมูลให้ดีนะคะแล้วก็คอยคุยกับคนท้องถิ่นให้มากนะคะเพราะเราไม่รู้เลยว่า มันอะไรจะเกิดขึ้นตอนไหนบ้างค่ะ
ครับคุณอรวีครับมันมีคำกล่าวว่าในวิกฤตนี้มีโอกาสด้วยสถานการณ์ที่คุณอรวีเล่ามาที่เมียนมาโดยเฉพาะที่ย่างกุ้งนั้นนะคุณอรวีพอจะมองเห็นอะไรในสิ่งที่เรียกว่าโอกาสในเชิงธุรกิจต่อไปไหมหมายความว่ามันมีสิทธิ์ที่จะฟื้นกลับเข้ามาหรือว่ามันมีช่องทางอะไรที่จะทำได้ในช่วงนี้
คือ ก็อยากคิดในในในทุกวิกฤตก็มีโอกาสถูกต้องเลยค่ะก็ก็ยังคิดอยู่ สิ่งหนึ่งที่ที่อยากจะให้สำหรับนักธุรกิจคำนึงถึงนะคะก็คือว่ายังไงเนี่ยคนเมียนมาก็ยังต้องกินต้องใช้ ยังไงเขาก็ยังคือคือเขาก็ยังต้องใช้ชีวิตต่อไปยังต้องดำเนินชีวิตต่อไปโอกาสมีแน่นอนสำหรับคนทุกที่ที่ที่มองหานะคะโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมียนมาที่เข้าใจตลาดนะคะคนที่ศึกษาตลาดเมียนมาอย่างลึกซึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นโอกาสของของนักธุรกิจที่ ศึกษาตลาดอย่างลึกซึ้งที่จะยังจะพอมีโอกาสที่เข้าไปทำในธุรกิจในเมียนมาได้ค่ะ
คุณ
ครับ
ในก่อนทหารยึดอำนาจเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะคุณอรวีก็ไปทำธุรกิจอยู่ในเมียนมาทางด้านการสื่อสารใช่ไหมครับ ตอนนี้กลับไปอีกเที่ยวนี้หวังอะไรครับหวังจะไปฟื้นธุรกิจหรือว่ายังไง
ใช่
พอมีหวังไหมครับ
จริงๆการกลับไปเที่ยวนี้นะคะคือกลับไปดูความเปลี่ยนไปเลยค่ะความเปลี่ยนไปความ แนวโน้มในการทำตลาดว่าเรายังพอมีโอกาสทางธุรกิจอยู่อีกไหมนะคะแล้วเราก็พบว่าจริงๆแล้วทางธุรกิจที่ที่ฉันทำอยู่เนี่ยก็ยังพอมีโอกาสที่ไปได้อยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งคือคือเราเข้าใจเรารู้ลึกรู้จริงในตลาดเรามีทีมงานที่คอย
อืม
support ข้อมูลที่เป็นข้อมูลจริงของตลาดอยู่นะคะซึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ได้ไปคุยกับทางนักธุรกิจหลายๆท่าน ก็ก็พบว่าคือตอนนี้ตลาดต้องการคนรู้จริง
อืม
นะคะตลาดต้องการคนที่มีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับเกี่ยวกับประเทศเกี่ยวกับคนเกี่ยวกับ behavior ของคนต่างๆนะคะซึ่งอันนี้คือเราก็มองว่าเป็นโอกาสในการดำเนินธุรกิจของเราต่อไปแต่ถ้าถามว่าข้อเสียมันก็มีไหมก็มีอยู่แล้วแน่นอนในสภาวะสถานการณ์ที่การเมืองที่ไม่มั่นคงสถานสถานการณ์โลกที่ยังผันแปรอยู่อย่างนี้นะคะหรือว่าเรื่องของสถานการณ์ในเรื่องของระบบการเงินต่างๆอันนี้มันก็ทำให้เรามีมีผลกระทบต่อธุรกิจเหมือนกันก็จะเป็นการที่เรียกว่านำเอาข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อจะดำเนินต่อไปในลักษณะไหนเนี่ยค่ะ
อืม อืม ครับ ครับแต่ผมเชื่อว่าคุณอรวีเองก็คงลำบากใจเหมือนกันเพราะว่าด้านหนึ่งจิตใจก็คงที่จะเห็นอกเห็นใจคนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยในเมียนมาใช่ไหมครับแต่อีกด้านหนึ่งก็ต้องทำธุรกิจซึ่งก็หมายความว่าก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับฝ่ายทางราชการทางฝ่ายทหารแหละใช่ไหม
รัฐบาลฮะ
คือจริงๆแล้วก็คือด้วยความเอ่อด้วยความที่ธุรกิจของของของดิฉันเองเนี่ยนะคะก็ไม่ไม่จำเป็นจะต้องเอ่อติดต่ออะไรกับทางราชการ
อืม
มากนักนะคะก็ยังเพราะว่าลูกค้าลูกค้าในเชิงของเอกชนเสียส่วนมากนะคะก็เลยเลยว่ายังคงสามารถอยากจะดำเนินธุรกิจต่อต่อไปได้นะคะ
ครับ อืม เพื่อนๆของคุณอรวีที่เคยคบค้ากันเคยทำธุรกิจด้วยกันในตอนนี้อยู่กันยังไงบ้างครับ
ตอนนี้นะคะก็จะแบ่งเป็นสองส่วนค่ะส่วนที่ออกมาจากนอกประเทศแล้วนะคะก็คือตอนนี้ก็คืออยู่ในเมืองไทยเป็นหลักนะคะบางส่วนก็จะไปอยู่สิงคโปร์ไปอยู่อเมริกานะคะแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่ยังยังอยู่ในเมียนมาก็คือทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ในเมียนมาเอ่อคืออาจจะเป็นแบบเรียกว่าคือครอบครัวมีธุรกิจอยู่แล้วสืบสืบต่อธุรกิจของครอบครัวที่เมียนมาเนี่ยก็ก็ยังมีอยู่นะคะแต่ว่าเอ่อหลัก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 อย่างเช่นเอ่อเพื่อนที่เป็นผู้สื่อข่าวหรือว่าเป็นผู้เรียกว่าเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยส่วนมากก็คือออกมาอยู่อยู่ในเมืองไทยซะส่วนมากอะค่ะ
อืม
ครับคุณอรวีครับคนเมียนมาทั่วๆไปเนี่ยเขาปรับตัวยังไงกับสถานการณ์นี้ครับ
คือเขาก็คือเหมือนเท่าที่เห็นนะคะเขาก็คือปรับตัวในการที่คือต้องพยายามหาทางรอดหาทางเอาตัวรอดนะคะแล้วก็เอ่อเรียกได้ว่าพยายามเหมือนเหมือนประหยัดมากขึ้นน่ะนะคะคือระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายมากขึ้นแล้วก็เอ่อบางคนเนี่ยอย่างอย่างอย่างในทีมงานของนัตตี้เองเนี่ยนะคะก็คือเอ่อบางคนก็คือไม่ออกจากบ้านเลยก่อนหน้านี้ช่วงนี้ก็คือบ้านเพราะว่าประหยัดประหยัดเงินนะคะแล้วก็แล้วก็เรื่องของเอ่อระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้นนะคะก็คือเขาก็ต้องเขาก็ต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์นะคะแล้วก็แต่ว่าคือสิ่งหนึ่งที่ที่เห็นที่รู้สึกได้ก็คือว่าคือเขาอยู่กันด้วยความความแบบความกลัวอยู่กันด้วยเหมือนแบบเกิดเหมือนอารมณ์การถูกกดขี่ซึ่งซึ่งมันก็เหมือนหาคือมันยังมีความทุกข์ในใจอยู่อะค่ะ
อืม อืม อืม
อืมครับ
บนท้องถนนแต่ยังคุณนัตตี้ยังเห็นทหารหรือเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจตรากันเข้มงวดกันแค่ไหนยังไงไหมครับ
ก็คืออย่างตอนที่จะกลับไป airport อะค่ะก็ยังก็ถูกเรียกเหมือนกันค่ะตกใจเหมือนกันว่าก็ถูกเอ่อทางเรียกได้ว่าเป็นตำรวจหรือทหารเนี่ยค่ะก็คือเรียกตรวจเหมือนกันว่าเป็นใครอะไรยังไงจากไหนและสิ่งที่เห็นได้ก็คือตามเอ่อเรียกได้ว่าเอ่อ ป้อมตำรวจนะคะในหลายๆจุดก็มีการป้องกันอย่างแน่นหนานะคะแล้วก็สะพานลอยอะค่ะคือถูกปิดห้ามขึ้นแล้วนะคะ
อืม
คือมีการแผงมาปิดกั้นเรียบร้อยก็คือห้ามก็คือตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาข้ามเขาคือต้องข้ามถนนกันไปอย่างนั้นเลยนะคะก็คือคือสะพานลอยได้แล้วเพราะป้องกันการโจมตีจากข้างบนนะคะแล้วก็อย่างหน้าบ้านของของคุณองซานซูจีเนี่ยก็มีก็มีมีรั้วเหล็กกั้นอยู่ตลอดนะคะแล้วก็มีป้อมตำรวจตั้งอยู่หน้าบ้านนะคะแล้วก็มีหลายๆจุดก็คือมีมีเหล็กแผงเหล็กกั้นอย่างเช่นแบบเหมือนเป็นจุดแอเรียที่เป็นของของทหารนะคะก็จะเป็นเป็นมีมีแผงเหล็กกั้นอยู่ตลอดแนวตลอดแนวเลยอะค่ะ
ครับ อืม อืม ครับ อืมสรุปแล้วคุณคุณนัตตี้ยังมีแผนจะกลับไปฟื้นธุรกิจหรือยังครับตัดสินใจแล้วยังว่าจะกลับหรือไม่กลับยังไง
ตัดสินใจแล้วค่ะว่าว่ากลับไปฟื้นธุรกิจแน่นอนค่ะแล้วก็เอ่อแต่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนเช่นการกลับไปอยู่เลยหรือว่าจะการกลับไปดูเอ่อลาดเลาก่อนหรืออะไรเงี้ยค่อยแบบค่อยก็คือยังคงต้องขึ้นอยู่กับทางทางทางทีมงานนะคะว่าว่าว่าเราจะจะไปต่อกันอย่างไรนะคะแต่คิดว่ายังไงก็กลับไปเพราะว่ายังมีลูกค้าที่เราจะต้องดูแลอยู่ค่ะลูกค้าเรายังอยู่แล้วก็ยังอยู่ค่ะ
อืม ครับ
ครับนะครับขอบคุณครับคุณอรวีครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ยินดีมากค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณอรวีเคยเป็นนักข่าวมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความสนใจรายละเอียดของสิ่งที่เกิดขึ้นในเมียนมามากเป็นพิเศษนะครับ
ครับ ครับ